ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ งวดแรกของปี ไม่มีพลาด อยากถูกหวยรวยล้าน ทำตามนี้ ทำง่ายๆต้องได้ผลแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ หวย คือหนึ่งในการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมายของประเทศไทย ที่มีชื่อภาษาทางการว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล ตามพงศาวดารแล้ว หวย เป็นกิจกรรมการเสี่ยงโชคยอดนิยม ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม โดยเป็นที่นิยมมากในกลุ่มชาวจีน ที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย ต่อมาหวยได้ถูกยกเลิกในสมัยรัชกาลที่ห้า และเปลี่ยนเป็นลอตเตอรี่แทน ท่านผู้ฟังครับ การซื้อหวย อาจไม่ใช่การเสี่ยงโชคเสมอไป แต่ในบางครั้ง มันคือการต่ออายุความฝัน ของใครหลายๆคน คนเรา อาจจะมีหลายความฝัน แต่สำหรับบางคน การได้ลุ้นทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง สักเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มชีวิต ที่หลายคนขาดไม่ได้เลย ในวันที่เราซื้อหวยจนถึงวันที่หวยออก หนึ่งในความคิดที่โลดแล่นอยู่ในหัวสมอง คือถ้าถูกหวย เราจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้าท่านผู้ฟังไม่เคยถูกหวย ช่วยฟังเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ สำนักข่าวแห่งหนึ่งรายงานข่าวว่า คุณลุงลิขิตวัย เจ็ดสิบสอง ปี ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สี่ ใบ รับเงินรางวัลรวม ยี่สิบสี่ ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วพริบตา คุณลุงลิขิต เป็นชาวตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ แต่ได้เดินทางมาเยี่ยมลูกเขยที่จังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางบรรยากาศญาติพี่น้อง ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก พร้อมกับโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ออกมาให้ดู เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชุดที่ สามสิบเจ็ด งวดที่ สิบเอ็ด หมายเลข ส องหนึ่งแปดห้าห้าเก้า จำนวนสี่ใบ ซึ่งตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่ง นอกจากนี้นะครับ ยังได้โชว์ให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งมีการประทับรอยลายนิ้วมือ เขียนชื่อนามสกุล และลายเซ็นกำกับไว้อย่างชัดเจน หลังไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันไว้ ที่สภ.จห.จังหวัดนครราชสีมา เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ คุณลุงดวงเฮงเปิดเผยว่า ตนเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำทุกงวด ซื้อไว้ สองถึงสาม ใบ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโชคลาภบ้าง แต่ในความจริงนั้น ไม่ค่อยถูกรางวัลมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว จำได้ว่าถูกเลขท้ายสองตัว เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้แต่เฉียดไปเฉียดมา แต่ก็ไม่เคยท้อแท้ เพราะเชื่อว่าถ้าเรามีบุญวาสนา ก็คงจะถูกรางวัลกับเขาบ้างสักวันหนึ่ง หลังจากภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อน ตนก็อาศัยอยู่คนเดียวที่ชัยภูมิ ส่วนลูกๆทั้งสี่คนก็ได้แยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมด จึงมักจะเข้าวัดทำบุญ และชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อสั่งสมบุญในช่วงบั้นปลายชีวิต ต่อมาเมื่อช่วงสี่วันก่อน สลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัล ก็ได้ฝันว่าตนจับอุจจาระเต็มมือ ล้างยังไงก็ไม่ออก เมื่อตื่นขึ้นมา จึงคิดว่าความฝันแบบนี้ตามความเชื่อโบราณนั้น ว่ากันว่า หากฝันว่าได้จับอุจจาระจะมีโชคลาภ จึงได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเจ้าประจำ ที่ตลาดหนองบัวใหญ่ โดยตนถามหาเลขท้าย ห้าห้า เพราะชอบเลขตัวนี้ และตามซื้อมานานหลายงวดแล้ว แต่แม่ค้าฉลากบอกว่าเลขนี้หมด เหลือเพียงเลข ห้าเก้า ที่เป็นเลขชุด สี่ใบ ซึ่งตรงกับเลขที่บ้านของลูกชายตนที่จังหวัดนครราชสีมา จึงได้ตัดสินใจซื้อเลขนั้นมา หลังจากนั้นก็ได้นำมาใส่กระเป๋าสตางค์และสวดคาถาเงินล้าน ที่ตนได้มาจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ในจังหวัดชัยภูมิ โดยก่อนสวดคาถาให้ยกมือสาธุสามครั้ง และตั้งนะโมสามจบ หลังจากนั้นก็ท่องบทคาถา โดยจะสวดคาถาปลุกเสกทุกวันวันละเก้าจบ รวมเป็นเวลาสามวัน ก่อนที่จะเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อถึงวันหวยออก ตนก็หวัง แค่ว่าอยากจะถูกแค่เลขสองตัวท้ายเท่านั้น แต่ได้ยินว่าเลขห้าเก้าออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งตอนแรก ตนก็รู้สึกเสียดาย เพราะว่าน่าจะออกเลขท้ายสองตัว จะได้ถูกรางวัลกับเขาบ้าง โดยไม่ได้คิดถึงว่าจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเลย กระทั่งมาตรวจรางวัลดูอย่างถี่ถ้วน ในโทรศัพท์มือถือ ไล่ดูไปถึงรางวัลที่หนึ่ง กับสลากที่ถืออยู่ในมือ ปรากฏว่ามีเลขสองหนึ่งแปดห้าห้าเก้า ตรงกันทุกตัวเลย ตอนนั้นรู้สึกช็อก ตัวเย็นไปชั่วครู่ ก่อนที่จะวิ่งออกมาเรียกลูกหลานให้มาช่วยดู แต่ทุกคนก็ยืนยันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ ถึงสี่ใบ รู้สึกดีใจมาก เพราะในชีวิตไม่เคยได้รับโชคก้อนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ตนวางแผนว่าเงินก้อนนี้จะแบ่งเป็นสามส่วน โดยส่วนแรก จะส่งหลานที่มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคน ให้ได้เรียนถึงระดับปริญญาตรีทุกคน ส่วนที่สอง จะทำบุญทำทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ภรรยา และส่วนที่สามจะนำไปฝากไว้ในธนาคาร เพื่อไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายชีวิตต่อไป ท่านผู้ฟังครับ คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง ที่ล่ำลือในอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวดเก้าจบ สามสิบจบ หรือร้อยแปดก็ตาม หากตั้งใจสวด และปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ซึ่งหลายๆคนที่นำไปปฏิบัติ ก็ล้วนแล้วแต่พบเจอ ประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น เช่นมีโชคลาภไหลมาเทมา อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านได้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนาเป็นสมาธิ ระดับฌานแล้ว ก็จะยิ่งบังเกิดผลเร็ว และมากมายทวีคูณเลยทีเดียว เคล็ดวิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล ผู้สวดควรมีความเพียรและสัจจะ โดยสวดเป็นประจำทุกวัน ตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่นถ้าตั้งใจจะสวดอย่างน้อยสามจบ ก็ต้องสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกวัน ซึ่งต้องไม่น้อยไปกว่านั้น แต่หากสามารถสวดมากกว่าสามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังจะสวดได้ เมื่อเรามีสัจจะ ย่อมส่งผลในเรื่องบารมี สั่งสมเพิ่มพูน ทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้น ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นผลมากครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน วิธีที่แนะนำคือการใส่บาตรทุกวันครับ ซึ่งก่อนใส่บาตรก็ให้ว่าพระคาถาเงินล้าน แล้วจึงนำอาหารนั้นไปตักบาตร ต้องพยายามทำเป็นประจำครับ จะช่วยโชคลาภบังเกิดไวขึ้น หากไม่สะดวกตักบาตร เราก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ครับ เมื่อได้จำนวนพอสมควร หรือมีโอกาสเหมาะ ก็นำไปทำบุญเพื่อเป็นค่าภัตตาหารพระ โดยท่านว่าเมื่อได้ผลแล้ว ไม่ควรนำไปโอ้อวดกับผู้อื่น จะทำให้โชคลาภหดตัว หรือขาดช่วงไป ควรสวดด้วยใจที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิครับ บทสวดจึงจะมีอานุภาพ ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้า และควรรักษาศีลห้าไม่ให้ขาด โดยเฉพาะข้อที่ห้ามการลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดครับ เมื่อพร้อมแล้ว สวดคาถาเงินล้านตามนี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ท่านผู้ฟังครับ การถูกหวยรวยโชค เป็นเรื่องของบุญวาสนา ที่ติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน และผลบุญที่ทำในชาตินี้ คนที่ทำบุญแบบเดียวกัน อาจจะได้ผลไม่เหมือนกันครับ เพราะบุญกรรมของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่เป็นผลดี ก็คือการทำดีในวันนี้ ดังเช่นการทำตาม สิบคำสอนอันทรงคุณค่า ของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ซึ่งเป็นข้อความสุดท้าย ในสคส สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หลวงพ่อจรัญเขียนไว้ก่อนละสังขาร พระธรรมสิงหบุรจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด มีนามเดิมว่า จรัญ จัญญารักษ์ อุปสมบทเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อจรัญได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร และที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้และประสบการณ์ ทั้งทางสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิชากับพระอาจารย์หลายท่าน และมีชื่อเสียง ในฐานะพระนักพัฒนา พระนักเทศน์ และพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งหลวงพ่อจรัญทิตธัมโม ได้ให้ข้อคิดดีๆ สิบข้อดังนี้ครับ หนึ่ง ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรค เขามาร้าย อย่าร้ายตอบ เขาไม่ดีมา จงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหล เอาความจริงใจไปสนทนา สอง จงอย่าหวั่นไหว จงทำใจให้ได้เมื่อมีทุกข์ คนที่ทำใจได้ เพราะมีสติควบคุมใจได้ ถ้าผู้ใดเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน จิตมั่นคง ต้องช่วยตัวเองได้ ทำใจได้ จะไม่เสียใจ ไม่น้อยใจต่อบุคคลใด คนทำใจได้นั่นแหละ จะได้รับผลดี มีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป สาม คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหน ก็ต้องนิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ ดีได้ คนสมัยนี้นิ่งไม่ได้ ปากไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ ถึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ ในยุคสมัยใหม่ปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้มีความหมายมาก แต่ทุกคนไม่เคยคิด สี่ ใครตั้งใจทำดี อย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบ ไม่เข้าใจ เขาก็ตำหนิ ดังนั้น ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขา แต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เองก็เพียงพอแล้ว ห้า ชาวพุทธแท้ๆ ควรจะได้ดีมีสุขจากการนับถือศาสนาพุทธ โดยแก้ไขปัญหาที่เกิด ด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดแล้วหาสาเหตุของทุกข์ ด้วยการกำหนดทุกข์หนอ มันทุกข์ตรงไหนหนอ บำเพ็ญจิตภาวนา สมาธิ ปัญญา จะบอกทุกข์เกิดขึ้นตรงนั้น ต้องแก้ตรงนั้น อย่าไปแก้ผิดจุด อย่าไปให้ผีให้เจ้ามาแก้ หรือเอาหมอดูมาแก้ มันไม่ถูกเรื่อง หก ความอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นของนักประกอบจิต ความสามารถทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดี เจ็ด วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนโดนถูกป้อยอ เขาจะล้วงไส้เราโดยไม่รู้ตัว หลงเชื่อเขาจะประมาท จะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อนยอกับเรา ระวังให้ดี เขาไม่ได้ดีกับเราจริง แปด สร้างบุญใช้สติ ไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ ไม่หาสติกันเลย เก้า คนเราจะทำอะไรได้ ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อตายแล้ว ไม่สามารถจะทำดี หรือความชั่วได้เลย ฉะนั้น ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ควรที่จะทำความดี ใช้ชีวิตให้เป็นสาระ จะต้องต่อสู้กับความไม่ดีงามทั้งหลาย ที่มีอยู่รอบตัวเรา และสิบ จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่น ครับ สิบข้อคำสอนดีๆ ของหลวงพ่อจรัญทิตธัมโม จำให้ขึ้นใจ ทำให้ได้ มีสติ พิจารณาให้รอบคอบ ท่านผู้ฟังครับ จะมีอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เรามีกินมีเก็บ ไม่ต้องรอวาสนาบุญเก่า หรือคอยโชคลาภลอยทุกสิ้นเดือน และกลางเดือนอีกต่อไป นั่นก็คือ ต้องมีความขยันหมั่นเพียร ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาเงิน ทำงานในอาชีพสุจริต และมีความซื่อสัตย์ต่องานการที่ทำ รวมไปจนถึงการมีวินัยในการใช้เงินด้วยครับ ทำได้ไม่มีวันอด ทำได้ไม่มีวันจน เห็นผลเกินคาด ยิ่งกว่าการรอโชคลาภ จากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง แน่นอนครับ
คโนโวมา ปัจจคา จะปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ